สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันกับน้องน้ำหวานคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย เกมนี้นะคะ ชื่อเกมว่า Piggy Gold จากค่าย PG Slot นั่นเองค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องน้ำหวานก็เข้ามาภายในเกมแล้วเข้าไปดูอัตราในการจ่ายเงินรางวัลก่อนเด้อ ว่าในแต่ละสัญลักษณ์จะมีการจ่ายเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำหวานนะคะ ขอเลือก bet ในการลงเดิมพันอยู่ที่15 บาทจ้า หมุนเลยค่ะ เข้าแล้วค่ะ อุ้ย รอบแรกก็เข้าแล้วนะคะ 45 บาท รอบที่2ก็เข้ามาแล้วค่ะ 45 บาท รอบที่3ก็ยังเข้าอีกนะคะ โอ้ย bet 15 บาทคุ้ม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 เด้อ ไปเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเด้อ ลุ้นค่ะลุ้น ภายในเกมนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ Y ที่จะเป็นตัวคูณเพิ่มให้โบนัสเราแตกง่ายมากขึ้นนะคะ ก็จะมี Y ธรรมดานะคะ แล้วก็คูณ2คูณ5และคูณ10ค่ะ มาแตกอีกแล้วค่ะ 45 บาทเด้ออุ้ยแตกรัวเบอร์ อ้าว ได้รางวัลก้อนโตนะคะ โอ้โห ยอดเงินไหลไม่หยุดเลยจ้า เป็นรางวัลเมกะแล้วนะคะ และกลายเป็นรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์แล้วค่ะ ยอดเงินหมุนไม่หยุดเลยเด้อ ได้เงินรางวัลนะคะ อยู่ที่ 1,500 บาทเลยเด้อ โอ้โห โคตรคุ้มเลยค่ะ bet 15 บาท ไม่ไหวปังไม่ไหวปังไม่ไหว คุ้มเวอร์ ไปค่ะ เราอย่าแผ่วขอลองอีกสักตั้งนะคะ หมุนไปเลยจ้า เรื่อยๆเลยเด้อ สุดยอดค่ะ bet 15 บาทเด้อ คุ้มมาก เจ้าหมูตัวข้างล่างที่ยืนอยู่นะคะ จะช่วยล็อกเป้านะคะ ด้านซ้ายและขวานะคะ เพื่อให้เราสัญลักษณ์แตกง่ายมากขึ้นเด้อ 45 บาทรัวๆเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องน้ำหวานนะคะ ก็ทำกำไรไปได้จุกๆเลยค่ะ ผู้ใดนะคะ ที่สนใจที่จะรับเครดิตฟรีเราก็มีแจกให้นะคะ เข้ามาสอบถามได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของเราเด้อคลิกเข้าไปเลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.hotslot88.com ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะยังไงก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเผื่อด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ